ลมมาแล้วค่ะ ลมพายุ หิมะลง ลูกเห็บก็ลงนะคะ ลูกเห็บก็ลงตอนนี้หิมะเต็มเลย โอ้ยวันนี้ อากาศสุดเลยค่ะ เป็นพายุลมค่ะ ถ้าเป็นบ้านเราก็หลังคาเปิด มาแล้วค่ะ ทั้งลมทั้งหิมะทั้งฝน ผสมผสานกันมาเลยจ้ะ ลมแรงมาก โอ้อากาศเนาะอากาศ ออกไปไหนไม่ได้เลยค่ะทุกคน เมื่อกี้แดดอยู่นะคะ แดดกำลังว่าจะออกไปข้างนอก ที่ไหนได้ ไปไม่ได้แล้วค่ะ ต้องรอให้มันหยุด แต่ไม่รู้จะกี่ชั่วโมงมันจะหยุดเนี่ย นี่คนก็ต้องตากลมตากหิมะค่ะ อยู่ต่างประเทศก็ลำบากนะคะ จะไปไหนทีไม่มีรถก็เดินค่ะ ความหนาว ความหนาวความเย็น เนี่ยจะลูกหิมะเป็นไอ้ลูกเป็นลูกเห็บอะค่ะ เป็นก้อนๆยัง ตอนแรกก็จะมาเป็นก้อนก้อนลูกเห็บมาเลยค่ะ แต่ตอนนี้ก็เป็นหิมะมา ฝนหิมะค่ะ โอ้ย ชีวิตบ้านนอก เป็นอะไรที่หิมะละลายหมดแล้วค่ะเนี่ย แถวเนี้ยก็ละลายแล้วก็มาใหม่อีกเนี่ย วันนี้เมื่อวาน2 วันแล้วแดดดีหิมะก็เริ่มละลายแล้ว แต่ที่เขาเกตมากองไว้ก็ยังเหลืออยู่ แต่ตามพื้นนี่ละลายแล้วค่ะ แต่วันนี้ลงมาใหม่ ลงมาใหม่ก็จะประมาณนี้จ้ะ ไม่เยอะ โอ้ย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 เมื่อกี้เหมือนหลังคาจะเปิดเลยค่ะ ตกใจมาก หยุดแล้วค่ะ ลมเริ่มสงบแล้ว ก็จะประมาณนี้นะคะ มาแบบไม่รู้ตัวเลยค่ะ แบบมาบึ้มเดียวเลย ก็จะประมาณนี้นะ โอ้ย โอเค แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ